ใครกำลังมองหาของขวัญวันปัจฉิม ลองทำแบบนี้ดูนะ
เตรียมขวดใส
เตรียมรูปคู่นะคะ จะเป็นภาพถ่ายหรือวาดก็ได้ค่ะ ด้านหลังภาพก็เขียนข้อความ
เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเทปใสมาติดที่กระดาษทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
ปิดทุกทางให้สนิทเลยนะ พี่แนะนำให้ติด 3-4 ชั้นนะคะ ชั้นสุดท้ายเราจะแปะแล้วก็เว้นขอบไว้นิดนึงนะคะ โรยกากเพชรที่กาวบนเทปใสค่ะ แปะเทปใสทับอีกทีบนกากเพชรนะคะ เพื่อกันไม่ให้กากเพชรของเราหลุดค่ะ
ติดเทปใส
ปิดอีกสัก 1-2 รอบนะคะ
สุดท้ายเราจะใช้เทปใสขนาดเล็ก ปิดเก็บตามขอบมุม
เพื่อไม่ให้น้ำซึมเข้าได้อีก 1-2 ชั้นนะคะ เมื่อเตรียมรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะม้วนแล้วก็ใส่ลงในขวดค่ะ จากนั้นเราก็มาเขียนข้อความอวยพรกัน แปะเทปใสให้สนิทเลยนะคะ 3-4 ชั้น ใส่กากเพชร กาวใส และเติมน้ำลงในขวด กาวใสจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ต่อมาก็มาตกแต่งฝากันนะคะ
ในคลิปพี่ใช้เป็นกระดาษ A4 แล้วเขียนลายลงไป
ติดการ์ดสักหน่อย ไปแสดงความยินดีกัน